วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำถึงวิธีการถ่ายวิดีโอลง YouTube ยังไงให้ไปไกลถึงแสนวิวครับ สวัสดีครับผมเสกสรร ปั้น YouTube ครับพี่ท่านไหนครับสนใจเกี่ยวกับการทำวิดีโอครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอการตัดต่อวิดีโอการทำแอนิเมชันหรือการสร้างรายได้จาก YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับจะมีวิดีโอสอนก็เป็นประจำครับ เริ่มต้นวิดีโอนะครับเราจะต้องบอกคนดูไปเลยว่าเขาจะได้อะไรจากคลิปนี้ครับโดยวิธีการที่ง่ายสุดก็คือเราเนี่ยแหละพูดหน้ากล้องไปเลยครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการพรวนดินพรวนอย่างไรเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยน้อยที่สุดครับ ต่อมาเป็นวิธีการถ่ายวิดีโอนะครับให้เราถ่ายเป็นช็อตๆหลายๆมุมแล้วเอาแต่ละมุมเนี่ยมาต่อกันเรียงกันครับผมนะเราไม่ใช้วิธีนี้นะครับก็คือการถ่ายแบบลากยาว กดสตาร์ทอัดทีเดียวปุ๊บแล้วก็ลากยาวหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาอันนี้เนี่ยคนดูปวดหัวแน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการที่ผิดกันก่อนนะครับนะว่าถ่ายอย่างไรครับ สมมุตินะครับผมจะถ่ายวิดีโอแนะนำต้นไม้ครับนะวิธีการที่ผิดที่หลายๆคนใช้คือถ่ายยาวครับมันเป็นอย่างนี้ครับนะก็คือถ่ายอย่างนี้ปุ๊บนะครับเห็นต้นนี้สวยปุ๊บแล้วก็หมุนไปอย่างเงี้ยครับลากไป ลากมานะครับพออันนี้จบแล้วปุ๊บก็มาอันนี้อีกนะครับผมนะแล้วก็ยังไงครับวนไปโอ้อันนี้สวยแล้วก็เดินเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็เห็นอันนู้นสวยปุ๊บก็มาอันนี้อีกนะครับผมนะสรุปก็คือมันหมุนไปหมุนมาอย่างนี้นะครับผมนะ ซึ่งการทำแบบนี้นะครับข้อเสียของมันคืออะไรเราไปดูกันดีกว่าครับ ข้อเสียของการถ่ายวิดีโอแบบเมื่อกี้นี้นะครับก็คือ 1. เปลือง memory ครับเพราะว่าเรากดอัดตลอดเวลาไงครับผมมันก็จะกิน mem ของเราไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆสักพักเนี่ย mem เราก็จะเต็มเราก็จะถ่ายต่อไม่ได้ครับผมนะข้อที่2คืออะไรครับคือเปลืองแบตเตอรี่นั่นเองครับผมนะการกดอัดวิดีโอตลอดเวลานะครับนอกจากกิน mem แล้วเนี่ยแบตมันก็กินไปด้วยนะครับผมนะเราถ่ายได้ไม่นานแบตก็หมดอีกแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถ่ายที่ถูกต้องดีกว่าครับผมนะถ่ายเป็นช็อตๆนะครับแล้วแต่ละช็อตมาต่อกันมันเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถ่ายวิดีโอที่ถูกต้องกันนะครับผมนะถ่ายเป็นช็อตๆคืออย่างนี้ครับสมมุติครับช็อตแรกผมจะนำถึงต้นอันนี้นะครับผมนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรครับ นะผมก็จับนิ่งๆอย่างนี้ครับนะแล้วเราก็สามารถจะพากย์เสียงลงไปได้ครับโอ้อันนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่สวยงามมากเลยนะครับผมเห็นไหมครับผมนะมีรูปร่างหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผมนะเราสามารถพากย์เสียงลงไปได้นะครับพอพูดจบปุ๊บเราก็กดหยุดเป็น1ช็อตเลยนะครับกดหยุดเสร็จปุ๊บเราก็ไปถ่ายอีกมุมหนึ่งครับผมนะครับอันนี้คือสมมติว่าผมกดหยุดเลยนะครับผมกดหยุดตึ้งแล้วผมก็มาเปลี่ยนมามุมนี้บ้าง นี่เห็นไหมครับต้นนี้นะครับผมนะนี่นอกจากสีสันสวยงามนะครับลำต้นของมันเนี่ยครับนะยังตรงนะใบไม้ของมันก็จะมีการโค้งไปโค้งมาครับผมนะ เห็นไหมครับผมก็พากบรรยายไปเลย นะพอบรรยายจบเสร็จปุ๊บผมก็กดหยุดนะครับผมสมมติว่าผมกดหยุดแล้วตุ้งนะครับผมก็มาจับอีกมุมหนึ่ง นะครับมุมนี้ครับ นี่นะครับผมอาจจะพากว่านี่ โอ้นี่นะครับผมนะต้นไม้ต้นนี้นะครับนะไม่ต้องการน้ำมากไหมครับดินแห้งเลยนะไม่ใช่อะไรหรอกลืมรดน้ำต้นไม้นะครับนะผมนะพอเราพากเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเราก็กดหยุดเลยครับผมนะณตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ทั้งหมด3ช็อตแล้วแล้วก็เอามาต่อกันนะครับผม ถ้าสมมติว่าผมต้องการถ่ายต้นไม้ต้นอื่นครับผมก็มาเปิดช็อตใหม่ครับกดช็อตใหม่เห็นไหมครับ นะถ่ายเสร็จปุ๊บผมก็พากเอยบรรยายเอยนะหรือจะไม่พากก็ได้ก็ถ่ายนิ่งๆอย่างนี้ครับผมนะอย่างน้อยเลยครับประมาณ10วินาทีครับผมนี่นะครับถ่ายนิ่งๆอย่างนี้ประมาณ10วินาที นะครับพอครบ10วินาทีเสร็จปุ๊บนะครับผมนะสมมติว่าครบแล้วนะตอนนี้ผมกดหยุดตุ้งนะหยุดไปแล้วครับแล้วก็มาเล็งช็อตใหม่ เห็นไหมครับแต่ละมุมความสวยมันแตกต่างกันนะครับผมนะผมก็มาเล็งช็อตนี้บ้างนี่เห็นไหมครับเราจะได้เห็นไอ้เจ้าตัวตรงนี้เนี่ยมันเห็นชัดเจนเลย นะแล้วก็มุมนี้นะครับกดอัดเลยตึ้งนะครับแล้วก็ค้างไว้10วินาทีครับผม นะครับพอครบ10วินาทีเสร็จปุ๊บเนี่ยครับเราก็กดหยุดนะครับกด stop หยุด แล้วก็ไปหามุมใหม่หรือไปหาต้นไม้ต้นอื่นได้เลยนะครับผมนะ เป็นไงบ้างครับวิธีการถ่ายวิดีโอที่ถูกต้องครับผมนะถ่ายเป็นช็อตช็อตฉากฉากนะครับผมหลายๆมุมแล้วก็แต่ละมุมมาต่อกันในแอปตัดต่อวิดีโอนั่นเองครับผมวิธีนี้เนี่ยครับไม่เปลืองแบตไม่เปลืองเมมแน่นอนนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายครับจะทำให้เรานะครับมีโอกาสได้แสนวิวนะครับก็คือก่อนที่จบวิดีโอนะครับให้เรานะครับพูดหน้ากล้องแบบนี้เลยนะแล้วก็เชิญชวนทุกคนเลยครับนะอย่างเช่นทุกคนครับดูวิดีโอนี้จบแล้วนะครับผมนะก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับผมนะอย่าลืมเชิญชวนให้กดติดตามช่องอย่าลืมเชิญชวนให้ไปที่แฟนเพจนะครับอย่าลืมเชิญชวนให้ไปที่เว็บไซต์หรือไปที่ไหนก็ตามที่เป็นแหล่งที่อยู่ของเรานั่นเองนะครับผมนะเมื่อครบทั้ง3หัวข้อที่ผมสอนมานี้ปุ๊บเนี่ยครับเราก็จะมีโอกาสได้แสนวิวแน่นอนนะครับผมนะ ไปเชิญชวนกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากดูวิดีโอแนะนำต้นไม้ผมจบแล้วนะครับผมนะพี่ท่านไหนเนี่ยอยากปลูกต้นไม้เป็นนะครับผมนะก็อย่าลืมไปที่เว็บไซต์ของผมนะครับที่ชื่อว่า www.tonmai.com นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับจะมีวิดีโอดีๆเนี่ยแนะนำเกี่ยวกับต้นไม้ให้เป็นประจำทุกอาทิตย์เลยนะครับ และนี่นะครับผมก็คือเคล็ดลับทั้งหมด 3 ข้อครับที่ผมได้แบ่งปันพี่เพื่อนๆในวันนี้นะครับผมข้อแรกก็คือเราจะต้องพูดเกริ่นก่อนนะว่าคนดูวิดีโอเนี่ยดูแล้วเขาจะได้อะไรนะครับโดยวิธีการเกริ่นที่ดีที่สุดก็คือการพูดหน้ากล้องอย่างนี้นั่นเองครับผมนะต่อมาครับวิธีการถ่ายวิดีโอครับในขั้นตอนที่ 2 ก็คือให้เราถ่ายเป็นช็อตๆนะครับผมหลายๆมุมนะแต่ละมุมเอามาต่อกันในแอปตัดต่ออย่าถ่ายลากยาวหมุนไปหมุนมาวนไปวนมาดูแล้วปวดหัวนะครับผมนะและสุดท้ายท้ายสุดนะครับผมตอนจบวิดีโอเราอย่าลืมเชิญชวนนะครับนะให้คนดูเนี่ยมากดติดตามช่องของเราไปที่เว็บไซต์ของเราหรือไปที่ไหนก็ได้ที่เราสิงสถิตอยู่นั่นเองนะครับผมนะพี่ท่านไหนครับดูคลิปนี้แล้วนะครับมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมนะกดกระดิ่งด้วยนะครับติ๊งติ๊งนะแล้วก็เราจะมาเจอกันในคลิปต่อๆไปครับผมเสกสรร ปั้น YouTube ครับผมแล้วผมจะถือไว้ทำไมครับเนี่ยนะลงมือเฮ็ด เขาจะได้อะไรจากคลิปนี้ 3 2 1 action เริ่มต้นวิดีโอนะครับเราจะต้องบอกคนดูไปเลยว่าเขาจะได้อะไรจากคลิปนี้ครับโดยวิธีการที่ง่ายสุดก็คือเราเนี่ยแหละพูดหน้ากล้องไปเลยครับ